เอมี่ สาวเก่งฉลาดมากไหวพริบ เธอมักเป็นที่พึ่งพาของใครต่อใคร ไม่ว่าจะหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ที่ต่างก็วิ่งเข้ามาหาเธอ เพื่อขอเป็นที่พักพิงอิงใจ ใครได้อยู่ใกล้ เป็นต้องมีเรื่องวุ่นๆมาให้เธอ แต่แล้วเพราะความมีน้ำใจทำให้เธอต้องเข้าไปเป็นเลขาจำเป็นให้กับอาทิตย์ วิศวกรหนุ่มเจ้าของบริษัทก่อสร้างที่มีปมในอดีต กว่าที่อาทิตย์จะได้พบกับความรักที่พยายามปกปิดไว้ภายใต้ท่าทางที่มึนตึง เขาก็ต้องเจอกับคู่แข่งตาสีฟ้า ดีกรีระดับเจ้าพ่อ ซึ่งทำให้ทั้งหมดต้องเข้าไปพัวพันกับธุรกิจสีดำ เชิญลุ้นกับความรักของชายหนุ่มหญิงสาว ที่มักต้องเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เฉียดตาย กับการปีนขึ้นตึกสูงของมหานครใหญ่อย่างปารีส หรือเจาะลึกลงสู่เหมืองเพชรของแอฟริกา จนเกิดเป็นความรักโรแมนติกที่ยากเกินกว่าจะซ่อนเร้นอีกต่อไป นิยายรัก น่ารักนักต้องรักให้หมดหัวใจ เจ้านายจอมมึนกับเลขาฟ้าประทาน แต่งโดยม่านนที พากย์เสียงโดยศิตนา